สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบรรลุงกสิพามาใส่ร่องใส่แงบ เมืองร่องเมืองครับ แงบสิบเอ็ดหลัง เหียกับมันปลาสับครับ ปลาขาวสับ ร่องเมืองพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้ มื้อนี้ตรงกับ ตอนแลง ของวันที่เก้าครับวันจันทร์ที่เก้า เวลาอยู่นี่ก็สี่โมงแลงครับ มาครับมาลองใส่ลองเมืองพี่น้อง หลังแรกก็ใส่แล้วครับพี่น้อง ไปไปหลังสอง มาพี่น้องใส่หลังที่สองมาทีนี้ กดเป็นข้องจักหน่อย ได้บ่ได้มื้อเช้ามายามนำกันพี่น้อง หลังที่สองแล้วพี่น้อง รุ่นมื้ออื่นเช้า หลังที่สามแล้วพี่น้อง ใช้ง่ายๆ อยู่ปกติจะสร้างร่องเมือง ว่าจะใส่ทีแรกพี่น้อง แต่ ลองเขาใส่ในสาลองเมือง ใส่อีกพี่น้อง แล้วเราพี่น้องใส่ ตุ่มใส่ เงียบ มื้อเช้ามายามนำกันพี่น้อง ใส่ไว้สิบหลัง ของแรงวันที่ เก้า จันทร์ที่เก้าครับเวลาอยู่นี่ครับห้าโมง ใส่แล้วเรามื้อเช้ามายามนำกันพี่น้อง อยู่นี่ก็หลังหนึ่ง ถือว่าถือกับมื้ออื่นเช้าพุ่นละ มาใส่หลังสุดท้ายไปที่ใส่มาอีกหลังหนึ่งเป็นสิบสองหลังพี่น้อง มามาเนี่ย มื้ออื่นเช้ามายามนำกันพี่น้อง ถือว่าถือกับซะอันนี้มัน มอเตอร์ไซค์เทียแรกครับพี่น้องปีนี้ มื้อเช้ามายามนำกันครับ ใส่สิบสองหลังหมานบ่น้อมื้ออื่น ใส่แงบร่องใส่เมืองซื่อๆดอกพี่น้อง ปลากับ ปลาขาวฟักครับ บ่มีปลาเข็ง เป็นๆ ลองใส่เมืองครับมื้อเช้ามายามนำกัน นี่ก็บรรยากาศยามแลงครับ ของวันจันทร์ที่เก้าครับ เวลาอยู่นี่ก็ห้าโมง แลงครับ เพิ่นเช้ามายามเงียบนำกันครับ ยามกบ ว่าสิหมานบ่บ่หมาน มื้อเช้าฮู้กันครับ ใส่เหียปลาขาวฝากครับ เข้าหรือบ่เข้าหรือบ่บ่บ่มีกบ บรรยากาศตอนแรกครับครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับช่อง YouTube บ่าวบรรลุตากแดดครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ